สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
อำเภอวัดสิงห์ จัดการแถลงข่าว แห่เจ้าพ่อกวนอู หลวงปู่ศุข ครั้งที่ สิบสอง ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อกวนอู ตลาดวัดสิงห์ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท นายวรวุฒิจันทร์สว่าง นายอำเภอวัดสิงห์ โดยมีนายปิยะทองวัฒนา ประธานคณะกรรมการจัดงาน นายแสงชัยสุขชื่น นายกเทศมนตรีตำบลวัดสิงห์ และคณะกรรมการศาลเจ้าร่วมแถลงข่าวการจัดงาน พร้อมด้วยประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน อำเภอวัดสิงห์ร่วมรับฟัง ประเพณีแห่เจ้าพ่อกวนอู หลวงปู่ศุข ศาลเจ้าพ่อกวนอูวัดสิงห์ จัดขึ้นปีแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยสอง บริเวณประตูข้างด้านขวาถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับ เมื่อซ่อมแซมแล้วเสร็จจึงจัดให้มีพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อกวนอู ออกประทานพร รอบตลาดวัดสิงห์เป็นครั้งแรก ภายใต้การนำของนายพานิชศรีชัย โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวตลาดวัดสิงห์ ร่วมกันจัดงานแห่เจ้าพ่อกวนอู หลวงปู่ศุข กำหนดจัดขึ้นทุกสี่ปี เพื่อเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกประทานพรแก่ประชาชน โดยในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับประเพณีแห่เจ้าพ่อกวนอู หลวงปู่ศุข ภายในงานมีการแสดงมังกร สิงโต งิ้ว การตกแต่งเส้นทาง ติดเต่งลัง และตั้งโต๊ะเซ่นไหว้ เพื่อความสวยงามและความเป็นสิริมงคล มีการแห่เจ้าในเวลากลางคืน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียง ณ บริเวณลานกีฬา ต่อต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลวัดสิงห์ และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ออกประทานพรในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบตลาดวัดสิงห์อีกด้วย
แล้วคนโบราณนะครับผมก็มองว่าสิงโตเนี่ยแยกไม่ออกว่าอันไหนสิงโตแหละหรือเสือนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ของคนมานั้นท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าจัดหกปีครั้งหนึ่งไหมปัญหาเมื่อคือว่า คนที่รู้วิธีการพิธีกรรมนะครับวันนี้อย่าง
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่จะได้เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จัดมาอย่างยาวนานท่านบรรพบุรุษ นอกจากเอาความเจริญผมมองว่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ถือว่าก็ได้นำความเจริญมาสู่พื้นที่ของอำเภอวัดสิงห์มาในยังพื้นที่แห่งนี้ สืบสานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง
นะครับบ้านวัดสิงห์มาชมการแสดงมา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประวัติศาสตร์นะครับขอเชิญชวนนะครับมาบ้านวัดสิงห์ของพวกเราครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านแขกเทศบาลด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณท่านไทเจกหรือท่านประธานศาลเจ้าพ่อ
สองสามครับ ครับคนต่อไปครับ ยิ้มมานะยิ้มไปเรื่อยๆนะ
เลยนะคะ
วัดสิงห์ผู้ชมจอนจบครับ
โอเคค่ะ
สื่อข้างหน้าขอหลบก้มก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยขอก้มนิดนึง ใครใครชู
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ